สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่สอง มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางแรกจะเป็นแนวทาง เด่นบนตัวเดียวสูตรนี้นะครับ ไปเจอมาทุกท่านก็นำมาฝากคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาไม่ได้ลงให้ ดูเหมือนว่าอาจารย์จะคำนวณได้เลขสาม สามก็เข้าหลักหน่วยนะครับหวยออกแปดหกสาม สำหรับงวดใหม่สูตรของอาจารย์ท่านนี้ คำนวณได้เลขเจ็ดทุกท่านได้เลขเจ็ด มาลุ้นกันครับเจ็ดจะมาไหม วันที่ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ชอบก็แคปหน้าจอไปครับไม่ชอบใจก็ผ่านใบนี้ส่งต่อแบ่งปันคุณผู้ชม ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเจ้าจอของแอดเก้ งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์กลับมาเดินต่อนะครับ คำนวณได้ห้ากับหกก็มีเลขหกเข้าหลักสิบ หลังจากงวดก่อนหน้านั้นหลุดไปทุกท่าน ทางเดินเลขของอาจารย์สามงวดหลังสุด ก็ หลุดไปหนึ่งนะครับเข้าสองงวด สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ อาจารย์คำนวณได้หนึ่งกับสอง ไปตามสูตรนี้ของอาจารย์มาแล้วนะครับ งวดใหม่ แอดเก้คำนวณได้หนึ่งกับสองทุกท่าน เด่นบนเจ้าจอเลขเด่นสองตัว สูตรขนมไทยของแอดเก้ครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบนตัวเดียว สูตรนี้ของแอดมังกรเมลัย งวดที่ผ่านมาได้เลขสามนะครับ สำหรับงวดใหม่ได้เลขเก้าทุกท่านได้เลขเก้า ตามนี้นะครับชอบข้อมูลของอาจารย์ท่านใดก็ แคปหน้าจอนำข้อมูลไปใช้อย่างมีสติทุกครั้งนะครับเป็นเพียงสูตรคำนวณ ต่อมาก็จะเป็นสูตรเด่นบนของแอดกัปตันนะครับสองสูตร อาจารย์คำนวณได้เจ็ดกับเก้าทุกท่านเจ็ดกับเก้า ส่วนใบนี้สูตรสอนอของอาจารย์นะครับ สอนอของอาจารย์คำนวณได้แปดกับเก้าทุกท่าน สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหลักร้อยสูตรตารางของแอดขุนพี่พร งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับแนวทางของอาจารย์มีเลขแปด แล้วก็แถมหลักหน่วยมาด้วยนะครับก็คือเลขสาม เมื่อออกแปดหกสาม สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน อาจารย์คำนวณได้สองห้าเจ็ด สามสี่แปดนะครับ สองห้าเจ็ดสามสี่แปด ร้อยบนสูตรตารางของแอดขุนพี่พรครับ วันที่ก็อยู่ด้านบนเลยสองทับหนึ่ง ทับหกแปด ต่อมาก็จะเป็นสูตรปักหลักร้อยของแอดปลายฝันแห่งความทรงจำ อาจารย์คำนวณได้หนึ่งสองห้าทุกท่านหนึ่งสองห้า สองทับหนึ่งสองพันยี่สิบห้านะครับวันที่อยู่บนสุดทุกท่าน ต่อมาจะเป็นสูตรคำนวณหลักร้อย ของแอดยืนบุญเลิศงวดที่ผ่านมาปรากฏว่าสูตรคำนวณของอาจารย์หลุดนะครับ ไม่มีเลขแปดถูกทัน มีเลขหก หลุดไปหลักสิบ สำหรับงวดใหม่ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เจ็ดแปดเก้าหนึ่งนะครับเจ็ดแปดเก้าหนึ่ง สถิติย้อนหลังก็ตามนั้นเลยนะครับมีเข้ามีหลุดครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ เจ็ดแปดเก้าหนึ่งนะครับสูตรหลักร้อย ต่อมาก็สูตรคำนวณสองตัวบนของอาจารย์นะครับ อาจารย์ทำได้สองชุดนะครับได้ หนึ่งสองกับเจ็ดสอง หนึ่งสองกับเจ็ดสองครับ อีกข้อมูลหนึ่งของแอดยืนนะครับก็คือ สูตรสามตัวบนนะครับชุดสามตัวบนของอาจารย์ทำได้โดยรวมก็ แปดชุดนะครับเจ็ดหนึ่งสอง แปดหนึ่งสอง เก้าหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งเจ็ดสอง เจ็ดเจ็ดสองแล้วก็แปดเจ็ดสองกับเก้าเจ็ดสอง งวดนี้อาจารย์ให้ข้อมูลเด่นล่างมาด้วยนะครับได้เลขเด่นสี่ตัว ก็คือศูนย์ สอง หก แปดทุกท่าน แนวทางของอาจารย์นะครับเด่นล่าง วันที่ก็สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถัดมาก็จะเป็นสูตรคำนวณเด่นสนบนเลขเด่นสามตัวของแอดวานนเรศวร อาจารย์คำนวณได้สามหกเจ็ดนะครับสามหกเจ็ด ถัดมาก็ จะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นสี่ตัว ของแอดคานนะครับงวดที่ผ่านมามีเลขสองทุกท่านก็เข้า แนวทางของอาจารย์ก็เดินติดต่อกันมา สี่งวดเลยนะครับหลังจากที่หลุดไปงวดที่ออกศูนย์ศูนย์ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ แอดคานคำนวณเด่นล่างงวดใหม่ได้สามสี่ห้าเจ็ดนะครับสามสี่ห้าเจ็ด ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง เด่นสิบหน่วยล่างของอาจารย์เอทัศน์งวดที่ผ่านมามีเลขสองอยู่นะครับคำนวณได้ศูนย์ สอง แปด เก้า สูตรโซนล่างของอาจารย์ก็เดินดีนะครับห้างวดหลังสุดเข้าทั้งหมด สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนทุกท่าน ใบนี้ อาจารย์คำนวณได้สอง สาม สี่ ห้านะครับงวดใหม่ เด่นล่าง แบบสี่ตัวนะครับสอง สาม สี่ ห้า วันที่ก็สองทับหนึ่ง สองพันยี่สิบห้าครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่น หน่วยล่างเลขเด่นสามตัวของหนูน้ำทิพย์หนูน้ำสมาย งวดที่ผ่านมามีเลขหนึ่งนะครับหวยออกสองหนึ่งก็เข้า งวดก่อนนั้นก็มีเลขหนึ่งนะครับที่เข้างวดที่ออกหกหนึ่ง ใครรอมาแล้วนะครับใบฝั่งทางขวา สูตรคำนวณหลักหน่วยล่างเดินดีของแอดหนูน้ำได้หนึ่งสามเก้านะครับหนึ่งสามเก้า จัดไปครับ แนวทางเด่นหน่วยล่าง หนูน้ำทิพย์หนูน้ำสมาย งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดนะครับได้หนึ่งสามเก้า อีกตัวอะไรดีทุกท่าน แคปหน้าจอออกไปนะครับนำข้อมูลไปใช้อย่างมีสติทุกครั้ง ลงแต้มให้ด้วยเลยนะครับแต้มสิบหน่วยล่างงวดก่อน ผมก็ลงให้นะครับคำนวณได้สอง สาม สี่ ก็จะมีแต้มสามนะครับที่เข้าหวยออกสองหนึ่ง สำหรับงวดใหม่แต้มของอาจารย์คำนวณได้ ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง แต้มสอนอล่าง ของหนูน้ำทิพย์หนูน้ำสมายนะครับ งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดครับได้ศูนย์ หนึ่ง สอง งวดนี้จะเป็นงวดที่สองนะครับที่ผมลงให้ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสิบหน่วยล่างของอาจารย์วันชัย งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายผมไม่ได้ลงให้นะครับ อาจารย์คำนวณได้สองหนึ่งสาม ก็มาสองตัวเลยครับ สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวา อาจารย์คำนวณได้สองสี่หกทุกท่านสองสี่หก ชอบก็แคปหน้าจอไปนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของสมุดบันทึกครับ เป็นแนวทางเด่นล่างระยะสั้น สูตรคำนวณของอาจารย์งวดใหม่ได้เลข ศูนย์กับศูนย์นะครับศูนย์สองตัวถูกท่าน ตามนี้นะครับ งวดก่อนไม่ได้ลงให้อาจารย์คำนวณได้สองกับหนึ่ง วันที่ก็อยู่ด้านล่าง อาจารย์ใส่ผิดนะครับ เป็นวันที่หนึ่งเดือนสองไม่เป็นไรครับ เข้าใจตรงกัน ก็จะประมาณนี้ครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ